ครับตามกันต่อเลยครับ ทีมงานโก๋แก่มันทุกเม็ดครับน้องส ไปนะครับพี่น้องครับหรือว่าเจ้เนาว์สั่งลุยนะครับ โก๋แก่มันทุกเม็ดครับ ครับผลงานจะเป็นยังไงลุ้นกันครับ เจ้เนาว์สั่งลุยครับหรือว่าโก๋แก่มันทุกเม็ดครับพี่น้องครับ มัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการของวันนี้ครับ ลุ้นกันชมกันเลยครับผลงานจะเป็นยังไงนะครับโก๋แก่มันทุกเม็ดครับ โก๋แก่มันทุกเม็ดครับ
ขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตเด้อ นิ่งๆเรียบร้อยแล้วนะ มีอย่างเดียวนะพี่น้อง ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆทีมงาน เจ้เนาว์สั่งลุยบวกโก๋แก่จาก สถานเมืองอุบล นะ สองไป
ไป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 
ไปได้ นะ มาไปเท่าไหร่เบิ่งกันไป
ได้นะครับพี่น้องครับ เบียดไปลูกเบียดไป
เป็นบั้งไฟแอวแข็ง ปีศาจหาง โหนกตัวไหล
ตัวไหลนะครับพี่น้องครับ เฝ้าเห็ดเฝ้าชิงให้ไว้นะครับพี่น้องครับ
เป็นบั้งไฟบอหมุน
ครับ
โหนกตัวไหล
เอ็ดเรียบร้อย
ในตำแหน่งที่งาม
ยังถึงงามนะครับพี่น้องครับ
ในตำแหน่งที่งาม
ครับปีศาจหางจากถาดเทิงนะครับพี่น้องครับ ครับลงมา
ขาว
ส่วนความเบานะครับ
ใส่ปลายหางเป็นตัวบ้าเบาๆหางดี
หางดีครับอ้าวถึงรุ่นแล้วกันแล้วครับพี่น้องครับโก๋แก่ครับ โอ้ยพี่น้องครับเบามากๆครับ
305 วิผ่านไป
เบาครับพี่น้องครับเบามากครับ นี่ครับหางของ โก๋แก่มันตรงนี้ครับเบามากๆครับ
ครับพี่น้อง
สุดยอดของหางเลย
ตามเบอร์เลข400เลยนะครับ
สุดยอดของนักหางครับ เบามากๆครับเกิดลงมา
เอามาได้เอามาได้
โก๋แก่
เย็น
มันทุกเม็ดครับ นี่ครับความเบาของน้องนัก
เบา
น้องครับ
แล้วก็สูง
เบาอีหลี
มองข้าม 400 เลยนะครับ
มองข้าม 400 เลยนะครับพี่น้องครับ
มองข้าม 400 เลยนะครับ
นิ่งเป็นนิ่ง บั้งไฟอยู่สูง เบาครับ หมุน
เลข 4 นั่นออกหน้าแน่นอน
เบามากๆ ครับ
ของแท้จากเมืองอุบล
ครับ โก๋แก๋มันทุกเม็ดครับพี่น้องครับ เจ้เนาว์สั่งลุยครับ น้องสปายนะครับ มื้อนี้ครับ น้องสไปนะครับพี่น้อง
360 ผ่านไป
เบาเป็นเบาเลยครับ
เบาเลยเนาะ โอ้โห
เบาสุดๆ ครับ
เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้เห็นเลยเนาะ
นี่ครับ
บั้งไฟ นี่แม่ นี่แม่ มืออันนี้เพิ่น
เบาดีลงดี
เบาครับ เบามากๆ ครับ
ครับ พี่น้องเป็นต้นเดือนนะครับ ผมคือนะ ขอเชิญพี่น้องมาตุ้มโฮมกันอยู่จุดๆ นี้ด้วยกันเด้อ
เบามากๆ
สถานที่กว้างขวาง ทำเลดี
โก๋แก๋มันทุกเม็ดครับ
ฐานบั้งไฟ
ยอดมากครับ นักหาง
โตโตดีนะ เฉพาะทีมงาน
ครับ เบาครับ เบา เบาลงมาเรื่อยๆ ครับ
เฉพาะทีมงาน ป.ธนวัฒน์กับไอ้เสือหอยกับสุดยอดแล้วนะครับ ทางทีมงานของเจ้เนานะ มาอีกนะครับ
เบาครับ เบาครับพี่น้องครับ
405 วิผ่านไป
5 วิแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ
แจ่มเหลือเกิน มาว่ากันนะครับ คุณทำได้คุณเอาไป
กระทบปลายไม้แล้ว
คุณทำไม่ได้ ฉันถึงจะเอา
ครับ ใกล้จะฮอดปลายไม้แล้วครับ ครับ ปลายไม้ครับพี่น้องครับ
สบายใจได้ การลงนะ เดี๋ยวพ่อแดงสิเอาเองบ้างนี่ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา ตึ้ง 435
35 ครับ โก๋แก๋มันทุกเม็ดครับ